จากหลักของโหราศาสตร์จีนนะคะ เราคำนวณได้ว่านายกคนต่อไปมีโอกาสนะคะที่จะได้เป็นนะคะ ผู้ชายหน้าเหลี่ยมที่ไม่แก่ แต่คนเดิมหรือเปล่าเราไม่ทราบนะคะ อ่าได้เป็นผู้ชายหน้าเหลี่ยมที่ไม่แก่ แต่ถ้ายังจัดตั้งผู้ชายหน้าเหลี่ยมที่ไม่แก่ยังไม่ได้ มีโอกาสที่ผู้หญิงจะได้เป็นนายกอีกครั้งและประเทศไทยนะคะ ไม่ขาดแคลนนายกเป็นผู้หญิงตั้งแต่ฮวงจุ้ยยุคเก้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด จะมีนายกผู้หญิงเกิดขึ้นอีกแน่นอน ถูกต้อง แต่ปีหน้าเนี่ยนะคะ เป็นปีของธาตุไฟหยาง หรือม้าไฟศึก หรือจักรพรรดินั่งบัลลังก์ ถ้าผู้ชายหน้าเหลี่ยมหรือผู้หญิงยังตกตกลงกันไม่ได้ มีโอกาสที่จะ ได้ทหารขุนพลเป็นนายก และถ้าทหารขุนพลเป็นนายกเมื่อไหร่ จะยาวถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ฮวงจุ้ยของประเทศไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยนะคะ เพราะว่าหลันโถเราค่อนข้างดี แต่ถ้าจะแก้ฮวงจุ้ยให้ได้นักการเมืองที่ดี นักธุรกิจที่เก่งนะคะ ซินแสจะแนะนำให้แก้ฮวงจุ้ยอยู่แค่สองเรื่องเท่านั้น เรื่องแรกคือเรื่องของภูเขา อ่า อันที่สองเรื่องของน้ำ ภูเขากำเนิดคน สายน้ำกำเนิดทรัพย์ ดังนั้นถ้าเรารักษาภูเขาต้นน้ำลำธารให้ดี หรือรักษาทรงเขาเนี่ยนะคะ ให้เต็มไปด้วยต้นไม้ เราจะได้คนดีเข้ามา อ่า เขาบอกว่าประเทศนะคะที่เจอคนดี หรือประเทศที่มีผู้นำที่ดี น้ำกำเนิดใจคน น้ำกำเนิดทรัพย์สินนะคะ ดังนั้นถ้าแม่น้ำลำคลองห้วยฝายคลองต่างๆ ใสสะอาดจนเห็นปลาคาร์ฟว่ายได้ เมื่อไหร่ วันนั้นแหละนะคะ ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น แม้แต่สิงคโปร์ฮ่องกงหรือเวียดนามอาจจะต้องยอมแก่ประเทศไทย ถ้าทำได้จนน้ำของประเทศไทยใสจนปลาคาร์ฟว่ายได้ ดวงเมืองประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังเดือนมิถุนาเป็นต้นไป จะมีสัญญาณที่ดี และจะดีมากยิ่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นไปพ้นเคราะห์พ้นกรรมแล้วค่ะ จากโหงวเฮ้งของท่าน เราเคยทายทำนายดวงท่านเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วว่า วันหนึ่งถ้าท่านกลับมา ท่านจะได้กลายเป็น The Great Power Consult และยังยืนยันคำเดิม สี่ ปีถาม คุณถามกี่ครั้งก็ยังยืนยันคำเดิม กลับมายิ่งใหญ่แน่นอน จะจะยิ่งใหญ่แบบไหนอีกเรื่องหนึ่ง แต่จะบอกว่าอยู่เบื้องหลังมีอิทธิพลสู่เบื้องหน้ามากๆ สงครามโลกครั้งที่สามนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแต่อาจจะเป็นสงครามการเงินสงครามการค้านะคะแล้วก็ตามหลักของฮวงจุ้ยยุคเก้านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบปีก่อนเราก็มีผู้หญิงที่เป็นใหญ่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้สองท่านด้วยกันนั่นก็คือพระนางวิกตอเรียแห่งอังกฤษนะอยู่ที่ฝ่ายยุโรปเนาะกับพระนางสูซีไทเฮานะคะทางฝ่ายตะวันออก ก็มีโอกาสที่จะเกิดสงครามขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบปีก่อนเป็นอย่างไรของยุคเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบปีให้หลังก็มีโอกาสเกิดสงครามเช่นกันระหว่างฟากตะวันออกและฟากตะวันตกถูกต้องค่ะ ในเรื่องของประเทศไทยนะคะเอ่ออยากจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะถูกวางหลักดวงเมืองเนี่ยนะคะเป็นปีจักรพรรดินั่งบัลลังก์หรือวันปิ่งวูหรือม้าไฟศึกประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแห่งนักรบเป็นประเทศแห่งสงครามอยู่แล้วถ้านะคะโลกใบนี้เกิดสงครามนะบางคนจะรู้สึกเอ้ยหวาดกลัวว่าแบบประเทศฉันจะเป็นยังไงบ้านเมืองฉันจะเป็นอย่างไรแต่ซินแซเนี่ยมองแล้ววิเคราะห์ว่าถ้าเกิดสงครามโลกขึ้นมาจริงๆประเทศไทยจะมีโอกาสได้เปรียบแบบพลิกผันขึ้นมาในแง่ของหนึ่งเป็นแหล่งที่พักอาศัยเป็นแหล่งของทรัพยากรธรรมชาติดังนั้นเกษตรกรนะคะที่กำลังรู้สึกว่าเอ้ยส่งออกได้น้อยหรืออะไรอ่ะคุณพัฒนาผลผลิตนะคะแล้วก็ develop นะคะในเรื่องของสินค้าเนี่ยถ้าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยเกษตรกรจะรวยขึ้นได้อย่างแน่นอน ดาวมงคลนะคะหรือดาวจิ๋วยิ่งเนี่ยไปอยู่ที่จีนรัสเซียเกาหลีเหนือและอินเดียถ้าลบกันขึ้นมาเนี่ยนะคะ แลดอลลาร์เนี่ย หรือเงินทางจีนเนี่ยจะมีค่ามากกว่าและในฮวงจุ้ยยุคเก้าอะค่ะจะกำเนิดผู้หญิงที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะหรือเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำจากสิ่งที่ซินแสได้วิเคราะห์ตั้งแต่ปีหกห้า หกหก หกเจ็ดนะคะซินแสได้เห็นคนหนึ่งมีโหงวเฮ้งคล้ายจักรพรรดินีโบราณนั่นก็คือคิมจูแอลูกของคิมจองอึนเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่มีบทบาทยิ่งใหญ่ในเกาหลีและจะมีชื่อเสียงก้องโลกในยุคนี้และยุคต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ